ลุยเดินต่อไปครับสำหรับโปรเจกต์ออกแบบบ้านสวนพึ่งพาตัวเองให้ได้ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมพื้นที่ปลูกผักอยู่หน้าบ้านครับการออกแบบสวนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมเราต้องทำเยอะพอเราจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนกว่าทุกอย่างจะลงตัวมันใช้เวลานะครับผมตอนนี้ผมก็มาใช้ชีวิตแล้วประมาณ3ปีครับผมยังไม่ไปถึงไหนเลยครับก็จะออกแบบทำเดินไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าทุกอย่างจะลงตัวครับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้ปกติผมจะออกแบบเป็นบ่อปลาครับใครที่ติดตามผมก็จะรู้ว่าตรงนี้จะเป็นบ่อปลาที่ผมขุดขึ้นมาแต่ทีนี้ผมก็เปลี่ยนใจครับผมก็เอาดินกลบบ่อปลาที่ผมขุดขึ้นมาเองกับบ่อปลาหน้าบ้านผมก็ไม่ได้เอาดินกลบหมดนะครับผมเอาไว้เป็นบางส่วนครับเพื่อเอาไว้ใส่น้ำแล้วเอาน้ำตรงนี้รดน้ำผักต่อไปอีกไม่กี่วันข้างหน้าผมก็จะไปซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยงต่อครับผมกะว่าข้างหน้าจะเลี้ยงปลากินพืชครับอย่างเช่นปลาทับทิมปลานิลและปลาสลิดเป็นต้นครับส่วนบ่อหลังบ้านผมก็จะเลี้ยงปลาดุกต่อไปครับเมื่อผมขุดเตรียมดินเสร็จแล้วตอนนี้กำลังหว่านเมล็ดถั่วฝักยาวครับเมื่อเมล็ดถั่วฝักยาวงอกต้นใหญ่พอเลื้อยได้ผมก็จะทำคานให้ต้นถั่วฝักยาวเลื้อยต่อไปครับสำหรับผมปลูกผักก็จะเอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับผมไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะครับบางคนก็จะทำแปลงผักแบบเอาไม้หน้าสามาตีเป็นสี่เหลี่ยมหรือเอาไม้ไผ่มามันยุ่งยากครับผมเป็นคนที่ประหยัดต้นทุนครับผมเวลาทำอะไรก็เอาง่ายๆไปก่อนครับและที่ดินตรงนี้ติดถนนผมก็จะออกแบบปลูกฟักทองให้เลื้อยเต็มตรงนี้เลยครับถ้าเราจะปลูกฟักทองเราต้องออกแบบพื้นที่ให้ดีๆนะครับเพราะฟักทองจะคลุมตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับที่เราปลูกอยู่ใกล้ฟักทองก็จะตุยได้เราปลูกต้นฟักทองตรงไหนตรงนั้นฟักทองจะยึดทั้งหมดเลยครับต้นผักเล็กๆที่เราปลูกฟักทองก็จะยึดต้นผักที่เราปลูกนั้นก็จะตุยได้ครับดินที่ผมกำลังขุดตรงนี้ผมก็จะทำเป็นรวงผักหน้าบ้านครับผมก็จะปลูกต้นหอมผักชีคะน้ากวางตุ้งใบกวางตุ้งดอกเป็นต้นได้อยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตแบบเงียบๆปลูกผักกินเองพึ่งพาตัวเองเมื่อกี้คนในหมู่บ้านขับรถผ่านหน้าบ้านของผมก็แวะคุยนิดหน่อยทฤษฎีที่ผมกำลังทำและสร้างขึ้นมานี้เป็นทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวรเก้าครับผมหรือพ่อของแผ่นดินของเราเองตั้งแต่ผมเกิดมาผมแค่เคยได้ยินแต่ไม่เคยสัมผัสครับผมแต่ทุกวันนี้ตอนนี้ผมได้มาสัมผัสแล้วได้มาใช้ชีวิตที่พ่อรเก้าสร้างขึ้นมาให้กับคนไทยทุกคนได้อันดับแรกเลยนะครับผมได้พืชผักที่เราปลูกเองอันดับแรกเลยนะครับผมได้ทานโดยไม่ต้องกังวลว่ามีเคมีปนเปื้อนในผักที่เรากินอยู่ไหม2ครับได้อยู่กับธรรมชาติครับ3ครับได้อยู่กับตัวเองครับและ4อันดับสุดท้ายนะครับผมเราได้ความสุขในรูปแบบของเราเองครับ
ครับ มือ ครับ แบบ ครับ ครับ ผัก ครับ ครับ เมื่อ ครับ ได้